รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมืออาช
มืออาชี
ี
พ
พ พบกันเป็นประจำเช่นเคยเลยนะฮะทุกๆวัน
อังคารค่ะ
เวลา
บ่ายสามโมงยี่สิบโดยประมาณค่ะ
ทางททบห้าอยู่กับเราทั้งสามคนนะครับ ผมเข้ม มณฑลครับ
น้องมุกค่ะ
ปูเป้ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้เราทั้งสามคนอยู่ที่
อยู่ที่วัดสมานรัตนารามค่ะ
ถูกต้องนะฮะและจุดที่เรายืนอยู่นี้ก็คือ
คือองค์พระพิฆเนศเบบีค่ะ
นั่นเองนะฮะใช่แล้วนะครับใครที่อยากมานมัสการกราบพระขอพรนะฮะรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่นี่มีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
รวมถึงจุดนี้ด้วย เนื่องจาก
นี่ใช่เลย
เนื่องจากเป็นองค์พระพิฆเนศปางแห่งความรัก
ใช่
ค่ะ
และก็ความสำเร็จด้วย
อืมอยู่ในแบบเด็กๆอะไรแบบนี้อยู่ใน
นะฮะเหมาะกับ ถูกต้องเป็นปางเป็นปางยังเรียกว่าพระ
วัยเด็ก
วัยวัยเด็กเบบีนั่นเอง
วัยเด็ก เบบี
น่ารัก
เหมาะกับน้องๆหนูๆนะฮะเห็นเชื่อว่าเห็นจะต้องวิ่งเข้าหาแน่ๆปางนี้
ใช่น่ารักมากเลย
ถูกต้องนะฮะนอกจากจะเป็นองค์พระพิฆเนศที่ให้ความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นที่นับถือของเราแล้วยังยังดูน่ารักน่าเอ็นดู
ค่ะ ดูแล้วมีความสุขแค่เห็นแบบ
ถูกต้อง
ก็ได้รับความสุขมาแล้วอ่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะ
ค่ะ
มาเสร็จปุ๊บต้องกราบไหว้ขอพรแล้วก็เห็นข้างๆนี่ไหม
ค่ะ หนู
ข้างๆไหมหนู
กระซิบหูหนู
สามารถกระซิบได้ด้วย
ถูกต้อง เราต้องไปกระซิบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหม
กระซิบได้ค่ะกระซิบได้ จะได้ประสบ จะได้สิ่งที่เราหวังและตั้งใจไว้ จะได้สำเร็จ
อ่าอันนี้รู้ไม่จริงอันนี้รู้ไม่จริงอันนี้เขารู้จริงเขารู้จริง
อ้าวเหรอ ใช่เหรอ
อ่าทำไมทำไมอะคะ
เขาบอกว่าไปกระซิบหูหนูเพื่อหนูเนี่ยจะนำความไปกราบเรียนท่านพระพิฆเนศ
อ๋อ
ให้ถึงเร็วขึ้น
ถูกต้องแต่ว่าก็เลยต้องมีการติดสินบนก็คือหยอดหยอดปัจจัยใส่ในกล่อง
อ๋อ
นี่
แต่หนูแต่หนูนี้อ่านหนังสือด้วยนะคะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ
หนูฉลาดมากเลย
้ ใช่มีหมวกรับปริญญาด้วยอ้า
ถูกต้อง อย่าลืมนะ
ค่ะ
ไหว้เสร็จปุ๊บมากระซิบบอกว่าอยากได้อะไรใช่แล้ว
ย้ำเตือนอีกทีนึงค่ะเพื่อความชัวร์ติดสินบนนิดนึง
ถูกต้อง แล้วหนูจะนำความไปกราบเรียนท่านพระพิฆเนศ
โอ
เพื่อประทานพรให้เราเห็นไหมอ่ะน้องมุกมีอะไรแนะนำบ้างลูกช่วงนี้
้ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ไปพบกับช่วงธรรมอริยชนค่ะ
ไปเลยครับไปเลย
สนับสนุนธรรมอริยชนโดย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงธรรมอริยชน ที่มุ่งหาบุคคลต้นแบบผู้มีธรรมเป็นเครื่องรักษาใจ และสำหรับอริยชนต้นแบบของเราในวันนี้นะคะ เรายังอยู่กับเรืออากาศเอกปรีชาอรไม้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การที่พี่ได้บวชเรียนมานานถึง ยี่สิบ ปี และได้ออกมาใช้ชีวิตแบบฆราวาส พี่ได้วางแผนและตั้งเป้าหมายในชีวิตอย่างไรคะ
ถึงแม้จะบวชเรียนมานานนะครับ แต่เนื่องด้วย การเป็นฆราวาสเนี่ย ถ้าเราไม่มีหลักธรรมะ ในการที่ครองตนเลยเนี่ยก็จะยาก สิ่งที่ประการแรกนะครับเอาไว้ใช้ในชีวิตของเราคืออิทธิบาทสี่ ก็คือธรรมะที่คุณเครื่องแห่งความสำเร็จ ตามที่ตั้งใจอยู่สี่ประการ ประการแรกเนี่ยหนึ่งเราต้องมีฉันทะ ก็คือความพอใจเราพึงพอใจสิ่งที่ตนมี สร้างความสุขให้กับตัวเอง นะไม่ต้องไปเบียดบังใคร ชีวิตก็สร้างความสุขได้ ประการต่อมาครับก็คือ ความเพียรก็คือวิริยะเรามีความตั้งใจและความเพียรควบคู่กันไปนะครับพยายามทำในสิ่งนั้นโดยที่ไม่ล้มกลางคัน อีกประการหนึ่งก็คือจิตตะ เอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นนะครับมีเรื่องอะไรเราฝักใฝ่ เพื่อให้เรียนรู้ว่าแก้ปัญหาได้ไหมและสุดท้ายก็คือวิมังสา รู้เหตุผล สิ่งที่ตัวเองทำว่าอันนี้ดีไม่ดี ทำไม่ทำอันนั้นเรารู้เพื่อที่เราจะได้ครองตนของเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ และการทำงานที่ทำให้ต้องเจอปัญหาและอุปสรรคบ้าง พี่ได้สร้างแรงบันดาลใจอย่างไรให้ผ่านพ้นมาได้คะ
อุปสรรคเนี่ย การทำงานน่ะมีทุกคนแต่เนื่องด้วยอุปสรรคนั้นจะมีมากน้อยขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่เรามุ่งมั่นในการที่จะทำความเพียรที่จะทำที่จะเดินหน้าให้มันสู่ความสำเร็จแต่ทำอยู่ในกรอบ อยู่ในศีลธรรมสามารถที่จะใช้หลักธรรมเนี่ยก็คือความเพียรเนี่ยประกอบด้วยความอดทนทำแล้วเดินก้าวหน้าไป ทำให้ดีที่สุดและก็ไม่ผิดศีลธรรมเนี่ยถือว่า เรานั้นทำสิ่งที่ดีแล้วการทำงานนั้นมีอุปสรรคทั้งหมด แต่เราก็ต้องแก้ปัญหา ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ลุล่วงไปด้วยดีครับ
ท่านผู้ชมคะ แม้จะมีอุปสรรค แต่เมื่อเราตั้งมั่นด้วยความเพียร พยายาม และอดทน ความสำเร็จก็จะรออยู่ข้างหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอริยชนต้นแบบเรืออากาศเอกปรีชาอรไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ และขอขอบคุณบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ผู้สนับสนุนรายการ และกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่หนึ่งและสามของเดือน เวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ทำอริยชนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สวนปาล์มฟาร์มนก จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่สหาย สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง
เกศทิพย์ ข้าวออร์แกนิคร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวสุขภาพเพื่อสุขภาพคุณ ข้าวเกศทิพย์
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
นี่พร้อมแล้วพี่เข้ม
พร้อมอะไรเล่า
พร้อมอะไรเหรอ ก็ไปจัดดอกไม้ไงคะ
จัดอีกแล้วไม่
เอาก็พี่เข้มบอกแล้วว่าจะพาไปจัดดอกไม้อ่ะ
จะไปตอนนี้เลยเหรอ
ไป
ไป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 
ไปจัดดอกไม้
ไม่ได้แล้วล่ะ
เอาแล้วจะไปไหนกันก่อนแล้วได้รอด้วยสิ
อ้าวแล้วเขาไปไหนหนูจะไปจัดดอกไม้แล้วเขาไปแล้วไป
หนูหนูจะไปไหม เขา เขาก็ไปจัดดอกไม้ไง
อ้าวแล้วทำไมอ้าว
เราจะงั้นก็เราก็ไปกันเถอะ
เขาทำไมเขาไปก่อน
รอด้วยก็ไม่รู้เขาสิรอด้วย
ไปก็ได้
น้องมุกอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ทำอะไรอยู่ไหนบอกจะมาจัดดอกไม้ไง
อ่ะฮะ ก็นี่เขาจะมาจัดดอกไม้แต่ว่าเนี่ยหนูเจอมันอยู่หน้าบ้านแล้วหนูกำลังจะออกจากบ้านหนูก็เลยได้ยินเสียงมันก้องแก้งก้องแก้งหนูก็เลยเฮ้ยมันอยากตามหนูมาด้วยหนูก็เลยหยิบมันมา
เหรอ แล้วหนูจะมาจัดดอกไม้แล้วหนูจะเอากระดิ่งมาทำไม
มันก็ไม่รู้อ่ะแต่เอ้ามันจัดไม่ได้เหรอคะ
เขาต้องจัดใส่แจกันสิหนูหนูจะเอากระดิ่งมาแล้วไปทำอะไรอันนี้ก็เขาไว้แขวนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อ้าว โอ้ยไม่จริงหรอกพี่เข้มหนูเคยเห็น
เคยเห็นอะไรอ่ะ
ต้องถามต้องถามคนสอนดิหนูเคยเห็นคนสอนเขามาจัดอ่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอคุณปูเป้คุณปูเป้จ๋า
ค่ะ
ใจ
โอ้ยตายตายตายตกใจตกใจดูดูตกใจตกน่าไอ้ใช่ไหมตกใจมาก
น่าตกใจน่าตกใจมากเลย
ตกใจเลย
นี่พี่โป๊เป้คะอันนี้เขาไว้ทำดอกไม้ได้ไหมอ่ะไว้จัดดอกไม้
แต่ มันไม่ได้ที่บอกมันมันทำไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะได้ทำได้ ทำได้
อ้าว
มันทำยังไงอ่ะ
เอออันนี้นะคะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าทำได้
เป็นกระดิ่งเปล่าๆนี่นะ
ค่ะ
เราก็จะมีพวกโฟมค่ะหรือฟอลาเซลก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ฟอร์ลาเซลคืออะไรอ่ะ
ว่าแบบไหนอ่ะแบบนู้นป่ะแบบนี้ป่ะแบบนี้
นี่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 จะเป็นแบบนี้นี่
ไหนไหน
นี่ไง
ไงแล้วเราก็จะเอากาวนะคะกาวติดด้านล่างไว้
อ๋อ
อ๋อยึดมันไว้ด้วยกัน
ยึดไว้ไม่ให้ไม่ให้มันไอ้นี่นะคะ
อ๋ อ
และสมมุติเราอยากได้ดอกแบบนี้
เหรอ
ค่ะ
หรือว่าดอกแบบไหนก็แล้วแต่
เราก็ไปเสียบเสียบเสียบอย่างนั้นเหรอ
เราก็ตัดเลยค่ะตัดตัดก้านแค่นี้ใช่แล้วแล้วเราก็เสียบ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 ค่ะ
อ๋อ ตัดตรงนี้เหรอคะ อ๋อแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงอะพอออกมาแล้วอะ
อืม
ออกมาแล้วก็หน้าตาก็จะสวยสดงดงามมากเลยค่ะ
เอามีแบบอ๋อนั่นไง
อ๋อไหนไหนไหนโอ้ย
รูปด้วย
ใช่อันเดียวกันปะเนี่ย
อ๋อ
โห
เห็นไหมน้องพี่บอกแล้วว่าทำได้กระดิ่งแบบนี้มาจัดดอกไม้ได้พี่ก็บอกอยู่
ใช่ใช่
เหรอคะ
มันก็ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราขี้เกียจจัดเราไม่มีเวลาจัดล่ะถ้าเรามาซื้อที่นี่แล้วยังไงแล้วราคงราคาอะไรแล้วก็ยังไงเอ่ย
ค่ะราคาก็ย่อมเยาค่ะ
จ้ะ
ไม่แพงมากนะคะ
อืม
ถูกต้องและที่สำคัญคือที่นี่
และที่สำคัญคือรายได้ของเราค่ะ
ทำไมจ๊ะ
นำไปสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลของวัดสมาน
โอ้ว้าวเว้ยเต้นมาก
รามค่ะ
โอ้ใช่ค่ะ
ดู
ได้บุญด้วยค่ะได้บุญด้วย
ดูดูดูเฟกไหม
เอา
ดูไม่จริงใจใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อใช่
ซื้อดอกไม้ได้บุญด้วยค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องคือซื้อดอกไม้ที่นี่คือรายได้นำไปสมทบทุนในการร่วมสร้าง
สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลใช่
โรงพยาบาลค่ะ
ถูกต้องนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาทำเองแบบนี้ก็มาอุดหนุนที่นี่
ค่ะ ใช่แบบสำเร็จรูปก็มีแบบว่าเป็นเปล่าๆแบบนี้ก็มีค่ะ
อยากจะไปทำเองให้
ราคาไม่แพงด้วย
อืม
กิ๊บเก๋ที่บ้านได้นะคะ
ค่ะแล้วแค่มาเสนอแนวความคิด
สอนเราเป็นแค่เสนอแนวทาง
อ๋อ
ไอเดียในการทำเฉยๆ
จ้ะจ้ะจ้ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะไอเดียมีอยู่ตลอดเวลามีอยู่ทุกที่
ค่ะ ใช่มีรอบตัว
ไม่ว่าเราจะไปไขว่คว้ามันมาหรือเปล่า
โอ้โหค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันต่อแล้วกันครับ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกแล้วว่าทำง่ายจะตายนมุกก็ไม่เชื่อเพียงแต่แรกมันก็เสร็จไปแล้ว
แหม
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านดอกไม้สวัสดิการ รายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม ผิวกระจ่างใสอย่างมั่นใจ เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบริงกี้วิงกี้ ออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อรูปร่างสวยหุ่นดี ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีเซีย
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ราคายุติธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก หก สาม
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
เอาละเอาละเอาละ
ไปไหนคะ
ไปกินไปกินกันไปกินกันหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
เขาไปกินอะไรไป
เออไปกินอะไร
กินกินกินร้านอาหารแพแม่น้ำไปกินกินข้าวกินข้าว
อ๋อหิวข้าว
ถ้าเกิดเราไม่ไปจะไปไหมเราไม่ไปไม่ต้องไปดีกว่าเรายังไม่หิวอะเนาะเนาะ
ไป ไปสิเร็วๆหิว
ไป
น้องมุกหิวยัง
แล้ว
หิว
หิว
หิวดีไหมอะ หิวก็ได้ค่ะ
เออเอองั้นงั้นไปเป็นเพื่อน
หิวไปสิ
อ่าไปก็ไปไปก็ไป
เขาหน่อยไปเป็นเพื่อนเขาหน่อย
ไปไปเพราะฉะนั้นไปยังไปยัง
ไปไป ไปทางไหนอะ
ไปทางนี้ไปทางนี้หรือไปทางนี้
ไปทางไหน
ไปทางนี้ดีไปทางนี้ดีไปทางนี้ไปทางนี้แหละ เอาไปทางไหนแล้วไปด้วย และแล้วตอนนี้เราทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นผมเข้ม มณฑล
ค่ะปูเป้ค่ะ
ถูกต้องเราอยู่กันที่ไหนจ๊ะเต้นไปด้วย
ร้านอาหารแพแม่น้ำของวัดสมานรัตนารามค่ะ
ถูกต้องแล้วใครอยากจะมารับประทานอาหารอร่อยอร่อยต้องเชิญได้เลยที่นี่แต่ว่าทำไมเราไม่เลิกเต้นนะ
หยุดได้แล้ว
โอเคหยุดพอเอาล่ะคุณผู้ชมอยู่ที่นี่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีอาหารเมนูเด็ดๆมาแนะนำให้คุณผู้ชมเช่นเคย แล้วสิ่งไหนล่ะที่เรียกว่าโป๊แตกครับคุณปูเป้
นี่เลยจ้ะนี่นี่เลยนี่เลยโป๊ะแตก
นี่เหรอ ทำไมถึงเรียกว่าโป๊แตกอะ เหรอ คุณผู้ชม นี่คือ
สงสัย
นี่คือ
สงสัยจะลงทะเลไปหมดเลยเนี่ยโป๊ะโป๊ะมันแตก
เออ แล้วทำไมเขาเรียกว่าโป๊แตกไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า ลักษณะของโป๊แตกคือคล้ายๆต้มยำแล้วนี่ก็คือส่วนผสมของโป๊แตก
ใช่แล้ว
หม้อไฟหม้อนี้นะครับมี
มีกุ้งหอยปูปลา
กุ้งปลาหมึกหอยถูกต้องแล้วขอน้ำซุปด้วยจ้ะเธอจ๋า
ครบเลยค่ะครบเลย นี่มีเห็ดด้วย
จ้า นั่นแหละนะครับ
อีกสักนิดนึงนะ
วิธีการรับประทานโป๊แตกให้อร่อยคือต้องใส่ในปากนะครับ ถ้าไม่ใส่ปากก็จะไม่อร่อยนะครับต้องลองชิม เนื้อบ้างนะครับตัวนี้เป็นปลาหมึก ปลาหมึกหนึ่งคำโตๆ เป็นอย่างไรบ้างรู้ไหม ไม่รู้สิไม่ได้ชิม ขอบอกว่าแซ่บมากคุณผู้ชมนะใครอยากรับประทาน โป๊ะแตก เขาเรียกว่าต้มยำโป๊ะแตก
ใช่แล้วค่ะ
เมนูเด็ดของวัดสมานรัตนารามอีกหนึ่งเมนูก็เชิญเลยนะครับที่ไหนเอ่ย
ที่ร้านแพแม่น้ำค่ะวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับและที่สำคัญก็คือรายได้จากการจำหน่ายอาหารที่แพแห่งนี้นะครับจะนำไปทำอะไรเอ่ย
นำไปร่วมสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลของวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เรียกว่าอิ่มปากอิ่มบุญแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ให้อิ่มบุญสิอิ่มปากอิ่มใจได้บุญ
อิ่มท้อง อิ่มท้องด้วย
ถูกต้องแล้วนะครับใครอยากรับประทานแบบนี้ก็เชิญเลยนะครับหรือไม่ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็โทรสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตรับประทานอาหาร
โทรได้ค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ขึ้น
เต็มโต๊ะเลยทานต่อก่อนแล้วกันนะฮะมา ทานต้องใส่น้ำจิ้มด้วยเนี่ยต้องเอาน้ำจิ้มใส่นี้ด้วยต้องใส่ไหม
โอ้ยใช่เหรอไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่มีไม่มี
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
สปีดมาสเตอร์รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิดสนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า
ชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ชาสมุนไพรเจี้ยวกู่หลาน ใสวิ้งแบบสามมิติต้องบริงกี้วิงกี้แอลกลูต้าเอ็กซ์ที
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
เอาละตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณตลาดน้ำบริเวณด้านหน้าวัดสมานรัตนารามนี่เอง
บริเวณบริเวณทางเข้า
ทางเข้านั่นเองนะฮะตอนนี้ก็มีร้านค้าขายของกันเยอะแยะไปหมดแล้วก็ผู้คนเริ่มเดินหนาตาตอนนี้เริ่มบางตาเพราะเริ่มเย็นแล้ว นะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพาไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจดีกว่า
อืม เป็นอะไรคะ
นี่ นั่นก็คือคติธรรมสอนใจนั่นเองนะฮะที่เราได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคยจากท่านเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนารามนั่นเองท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้
พร้อมแล้วค่ะ
ว
พร้อมแล้วไหมพร้อมแล้วไปพบกับคติธรรมสอนใจดีๆพร้อมๆกันเลยครับ
ไปกันเลย
อาตมาอยากจะฝากท่านทั้งหลายว่าในเรื่องของข้อคิดให้มีปัญญาว่าการที่เรานั้นจะสร้างเมตตาให้กับตนเองนั้นซึ่งเป็นคุณสมบัติของพรหมนั้นเนี่ย จริงๆแล้วทุกคนนั้นมีพื้นฐานของความเป็นพรหมอยู่ในตัวเอง เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนนั้นมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคือคุณสมบัติแห่งการก่อเกิดเป็นพรหมทั้งสิ้น ทำไมถึงว่าอย่างนี้ ก็เพราะว่าเราเองนั้นทุกคนที่เกิดมามีพื้นฐานคือความเมตตาเช่นถ้าเราจะจับอารมณ์ของความเมตตาอย่างไร เราอาจจะคิดว่ามันยากที่เราจะรู้อารมณ์เหล่านั้นแต่ถ้าเราคนใดเป็นพ่อเป็นแม่คนก็จะรู้ว่าลักษณะของเมตตาเป็นอย่างไร เริ่มต้นที่ว่าถ้าเราไปเริ่มเมตตาจากคนที่ เราไม่ชอบก็อาจจะเมตตาไม่เกิดเลย แต่ถ้าเรามาเริ่มต้นจากดูจากคนที่ใกล้ชิดเราเช่นลูกเราทำความผิด เราก็เมตตาว่าเออเด็กมันเป็นลูกเราเมตตาเกิดขึ้นอันนี้สังเกตได้ง่ายแต่ขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าเป็นคนอื่น มาทำมาว่าเราอย่างนี้โอ้เราโกรธไม่มีเมตตาเลยเพราะว่าเราไม่รู้อารมณ์เมตตามันอยู่ตรงไหนแต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่คนที่เรารักก่อนก็คือว่ามีเมตตากับบุตรนะมีกรุณาต่อบุตรแล้วก็มี มุทิตาและก็อุเบกขาจริงๆแล้วทำไมเขาถึงกล่าวว่า พ่อแม่นั้นเป็นพรหมของบุตร ก็เพราะว่าพ่อแม่นั้นประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาครบสี่ประการ ครบสี่ประการอย่างไรก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในเรื่องของเมตตาว่าเมตตาถ้าหากว่าบุตรเราทำความผิด เราก็เออไม่เป็นไรแล้วเมตตาก็คือว่าไม่ถือโทษโกรธอะไร ถ้าเปรียบเทียบคนอื่นเนี่ยคงไม่ได้ ประการที่สองคือกรุณาคือความสงสารอันนี้ก็หมายความว่าถ้าหากว่าลูกเรา กระทำผิด เหมือนกันเราก็มีความสงสารเออไม่เป็นไรผิดครั้งนี้อย่างน้อยเออก็ผิดครั้งแรกลูกเราอย่างงู้นอย่างนี้ คือเอ็นดูลูกสงสารลูกว่าไม่อยากให้จะ ลงโทษหรือทำอะไรอันนี้ก็เป็นเพราะหลักความเมตตาหรือกรุณาเกิดขึ้น ประการที่สามคือมุทิตา มุทิตาก็คือความพลอยยินดีสมมติว่าลูกเรานี่ ศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จพ่อแม่หรือไปสมัครงานอะไรพ่อแม่นี่ยินดีมาก นะยินดีตัวนี้แหละคือเป็นพื้นฐานของความเป็นพรหม แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาได้เอ่อได้ดี เราอาจจะไม่ได้ยินดีหรือพอยินดีกับเขาก็ได้เราอาจจะเป็นความอิจฉาก็ได้ อันนี้ก็เพราะว่าสังเกตให้เห็นหรือจับหลักอารมณ์ให้ถูก แล้วก็อุเบกขา อุเบกขาคือความวางเฉยการปล่อยวางหรือว่าการไม่แสดงความยินดียินร้ายจนมากเกินไปอันนี้ก็หมายความว่าบุคคลที่เอ่อเราเองนั้นเห็นว่าเขานั้นมีความทุกข์มีความร้อนนะเราเองนั้นก็ไม่แสดงความ สมน้ำหน้าหรือยินดีอะไรยินร้ายอะไรกับเขาทำนองนี้ก็คือจงรู้จักลักษณะเดียวกันกับบุตรของเราคือถ้าหากว่าบุตรของเรานั้นมีความประสบความสำเร็จ เราก็หรือว่าประสบความทุกข์ เราก็จงรู้จักรักษาอารมณ์ของเราก็ขอฝากไว้แล้วก็ขอเจริญพรอำนวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพยันตรายทั้งหลายในช่วงเทศกาลอย่างนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงตั้งอยู่ในคุณงามความดีทำแต่ความดีตลอดไปแล้วก็จะมีแต่ความสำเร็จก็ขอเจริญพร
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณป้าบุญเอื้อนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้มาสวดมนต์ข้ามปีด้วยสวัสดีครับป้าครับ มาสวดมนต์ข้ามปีกี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่งมานี่จ้ะเพิ่งมาใหม่ครั้งแรกเลยจ้ะ
ครั้งแรกใช่ไหมครับแล้วทราบข่าวยังไงครับเนี่ย
ก็มาก็ลูกๆก็แนะนำมา
ครับ
ก็มาสวดมนต์ข้ามปีข้ามชาติอะไรนี่เนี่ย
ครับ
ก็ไม่เคยตรวจก็เลยเพิ่งมาตรวจเขานี่เนี่ย
ครับแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับป้า
ก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
ป้าเคยทำบุญทำทานมาก่อนเคยทำบุญเคยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ
ครับ ครับแล้วปีหน้าคิดว่าจะมาอีกไหมครับเนี่ย
อ่า ก็จะมาอีกอะนะ
ได้ครับขอให้โชคดีแล้วกันนะคุณป้านะครับ
จ้าแล้วโชคดีด้วยนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อ่า <laughs> อ่าโชคดีปีใหม่นะบุญมั่นฝันยืนทำอะไรก็สมปรารถนาแล้วกันนะ
ครับผม ครับ
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
คุณค่าจากสารสกัดจากธรรมชาติ แปด ชนิด เคล็ดลับความงามของคนรุ่นใหม่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วีเซีย
Um hello uh what's your name?
My name is Jay Thapa.
แล้วผมจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมเนี่ย Uh where you come from?
I'm from Myanmar, Burma Shan State.
เอาแล้วไง ฟังไม่ออกแล้ว
I know
อีกคำถามแล้วกันคุณผู้ชม Can you speak Thai?
พูดได้ได้นิดหน่อย
เอาโถเอ้ยพูดไทยได้
พูดได้ได้นิดหน่อย
แล้วมาหลอกให้ผมพูดภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ด้วย เอ้า ไปไหนมาเพิ่น มาเจอแก๊งชาวต่างชาติขอโทษทีพูดไทยได้นะพี่
ได้ครับ
ได้โอ้โถเอ้ยแล้วก็เมื่อกี้มัวให้พูดอะไรก็ไม่รู้ มาจากไหนกันครับมาจากไหน
มาจากพม่าครับ
จากประเทศ
ใช่ครับ
พม่า ต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยด้วยสวัสดีครับ โอ้โหวันนี้บรรยากาศคึกคักมากครับคุณผู้ชมเรามาเจอชาวต่างชาติที่มาจากประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านของเราด้วยวัดสมานรัตนารามของเรามีชาวต่างชาติมาเที่ยวมาไหว้พระกันด้วยงั้นเดี๋ยวเราคุณผู้ชมมาพร้อมกันเลยกันตอนนี้ตอนนี้นี่ใส่กล้องใส่กล้องใส่กล้อง